สวัสดีค่ะ วันที่ 9 ก็ผ่านพ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนก็เฝ้ารอการกลับมาของท่านหญิงศรีรัตน์สุวดี จากกระแสโซเชียลหลายๆสื่อ ซึ่งออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับท่านว่า ท่านจะได้รับการแต่งตั้งสถาปนาพระยศใหม่บ้าง จะกลับมาบ้างหลายๆคนอยากให้เป็นเช่นนั้น รวมถึงตัวดิฉันเองด้วยนะคะ หลังจากที่ท่านหญิงศรีรัตน์สุวดีได้หย่าร้างกับกษัตริย์วชิราลงกรณ์และได้ลาออกจากฐานันดรศักดิ์เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2557 ไปเป็นสามัญชน ก็ไม่มีใครได้ข่าวคราวท่านอีกเลย จนมาถึงวันนี้บางก็ว่าท่านออกบวชในบ้านเกิดของท่านที่จังหวัดราชบุรีบ้าง เราเองก็ confirm ไม่ได้ เพราะไม่มีข่าวคราวจากท่านเลย แต่ก็มีโซเชียลกระแสโซเชียลที่ออกมาณตอนนี้นะคะ เราในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็ได้แต่หวังว่าอยากให้ท่านกลับมาเหมือนเดิม หรือถ้าหากแม้ท่านบวชในสายธรรมะจริงก็ขอให้อนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะคะ ในทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คิดถึงท่าน ทุกๆคนคิดถึงท่านรักท่านนะคะ อยากให้ท่านกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็ได้แต่แอบหวังอาจจะมีข่าวดีในอีกภายหลังต่อจากนี้ไปนะคะ อาจจะมีข่าวดีหรือไม่ก็รอให้องค์ทีปังกรครบอายุ 18 เราก็ไม่รู้เนาะเรามาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าท่านจะได้กลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ แล้วท่านจะได้แต่งตั้งพระยศใหม่หรือไม่ เราก็ได้แต่หวังแล้วก็ขอให้ความหวังของพวกเราเป็นจริงนะคะ ในทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาอวยพรย้อนหลังวันเกิดท่านนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุข ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามพี่แบม เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กันตลอดไป ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ